สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันทุกๆวันจันทร์นะครับ มาแนะนำเรื่องของแนวโน้มทองคำในแต่ละอาทิตย์นะครับ เพื่อที่ว่านักลงทุนครับ จะได้สามารถนำบทความที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับนำไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดถูกผิดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปนี้ดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เริ่มกันเลย จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็สามารถปรับตัวลงนะครับ ได้ตามที่คาดการเอาไว้ ผมได้บอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันยังลงไม่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ลงไปแบบสุดๆเลยนะครับ หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปแตะจุดต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ก่อนที่จะมันสามารถครับดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ มาถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ และปัจจุบันเช้านี้ครับ ทองคำเนี่ยก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญ พร้อมกับค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองสอง บาทต่อดอลลาร์ สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเดาออกแล้วว่า ตอนนี้ทองคำเนี่ยมันอยู่ในสถานะอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนแล้วหรือยังนะครับ ผมก็บอกให้เลยว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มันหลุดลงมาแตะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้ นะครับ แล้วมันมีการ rebound ขึ้นไป ก็หลายท่านคงทราบแล้วว่ามันมันจะมีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมเสมอนะครับ ตอนนี้ ทองคำเนี่ยมัน มาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ หลายท่านก็สงสัยเหลือเกินว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้อีกไหม หรือว่าทองคำจะย่อตัวลงแล้ว หลายอย่างครับ ในวันนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหลายๆเรื่องเลย เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ แล้วก็คำถามที่ถามกันเข้ามาทั้งชาวดอยและชาวเหวนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ทีเดียวเลยละกัน จาก เมื่อกี้นะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำในวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ นะครับ จะมีดังนี้เลย ข้อที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันทองคำเป็นเทรนขาลงระยะกลาง แต่ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวบวกยาวใหญ่อยู่ ข้อที่สองครับ ข่าวดีสำหรับชาวเหว ในอาทิตย์นี้ครับ เทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับมันเสียสมดุลอย่างหนักเลยนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยมันย้ายตำแหน่งนะครับมารอที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับถือว่าไม่ห่างไกลกันแล้วนะครับโอกาสที่มันจะพลิกเกมเป็นขาลงทั้งระยะกลางและยาวพร้อมกันเนี่ยมีสูง ข้อที่สามครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญถ้าทองคำทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้เนี่ย เทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สี่ครับ จากข้อสองและข้อสามเมื่อกี้ครับทำให้สรุปได้ว่าในอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยจะวิ่ง sideway ไปมานะครับย้ำนะครับอาทิตย์นี้ทองคำจะวิ่ง sideway ไปมาในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับทองคำจะวิ่งกันยาวๆข้างนั้นทันที เกมจะพลิกลงหรือจะขึ้นต่อเนี่ยชี้ชะตากันในอาทิตย์นี้เลย ข้อที่ห้าครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญฟลุกจริงๆครับอาจถึงราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญฟลุกจริงๆครับอาจจะลงไปแตะถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ข้อที่หกครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนว่าถ้าท่านใดครับ คิดจะเล่นตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับท่านสามารถเปิดขาย sell ได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกครั้งที่ทองคำ rebound ขึ้นไปครับแล้วยังไม่ผ่านด่านราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญเปิดขาย sell อย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้ค่อย cut loss ทิ้งนะครับอย่าไปเสียดาย ส่วนท่านที่คิดจะเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับทองคำย่อลงมาเท่าไหร่ครับท่านก็เปิดซื้อ buy อย่างเดียวเลยนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ก็เปิดซื้ออย่างเดียวแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้นะครับอันเนี้ยท่านก็ควร cut loss ทิ้งเช่นเดียวกันนะครับเพราะทองคำเนี่ยน่าจะลงไปลึกพอสมควร โอเค จบนะครับในช่วงแรก สำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ผมก็บอกอยู่ในทุกๆคลิปนะครับ ท่านก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ หรือจะ add ไลน์หาผมครับ ไอ ดี ไลน์ผมคือเติ้งนะครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ แล้วก็ในส่วนท่านที่มีปัญหาเรื่องพอร์ตอยากจะปรึกษาในเรื่องของการแก้ไขพอร์ตนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ในส่วนของท่านที่ลงทุนทองคำในรูปแบบอื่นๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งทองคำแท่งออนไลน์ Gold Future จี โอ นะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ย แล้วอยากจะเปลี่ยนมาลงทุนในรูปแบบของ Gold Spot เนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็มาเรียนรู้ ทฤษฎีกับปฏิบัติรวมถึงเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับ ให้รู้เรื่องก่อนก่อนที่จะลงทุนนะครับ สอนฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไปสอนตัวต่อตัวไม่ได้ ผมก็ทำคลิปเอาไว้ให้ สิบ คลิปนะครับ เอาไว้ในเรื่องของการสอนในเรื่องของ Gold Spot นะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามละกัน ในส่วนของท่านที่เล่น Gold Spot อยู่แล้วอยู่กับโบรกอื่นนะครับ แล้วอยากจะย้ายค่ายย้ายโบรกนะครับ มา โบรกสปอนเซอร์เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นให้นะครับ เปิดพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญแรกนะครับ ก็รับโบนัสฟรีๆไปเลย ห้าร้อย เหรียญนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปิดปุ๊บรับปั๊บเลยครับโบนัส แล้วก็ฝากเงินที่ หนึ่งพัน เหรียญต่อๆไปเนี่ยนะครับ ก็คือรับโบนัสเพิ่มอีก สองร้อย เหรียญนะครับ รับไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะรับครบ หนึ่งหมื่น เหรียญต่อคนต่อท่าน แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับคนที่มีเงิน แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลพอร์ต ไม่มีความรู้นะครับ แต่สนใจในเรื่องของการลงทุนทองคำเนี่ยนะครับ ทางโบรกเนี่ยเขาก็มีระบบ อี เอ Robot ให้นะครับ ก็ เทรดทองคำด้วยระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ ผลประกอบการกำไรเนี่ยก็ไปดูในดูในหน้าไทม์ไลน์ของผมแล้วกันนะครับ ผมโพสต์ในเรื่องของผลประกอบการกำไรด้วย อี เอ Robot เนี่ยเอาไว้หน้าไทม์ไลน์ของผมแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกัน โอเค จบนะครับ มา ดูช่วงที่สามครับ แผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ จะเล่นยังไงดี เอาภาพรวมก่อนนะ ผมบอกไปแล้วว่าทองคำในที่นี้เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ เล่นได้ทั้งฝั่งซื้อ buy แล้วฝั่งขาย sell นะครับ จำให้แม่นก็พอว่าทองคำตอนนี้มันเคลื่อนไหวเข้าสู่กรอบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้ามันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ท่านจะได้เห็นพลุสีเขียวกับน้ำตกสีแดงแน่นอนในอาทิตย์นี้ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่นะครับเล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ ข้อที่สามครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญ ข้อที่สี่ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับถือต่อกินกำไรยาวๆเลยครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญได้เลย ข้อที่ห้าครับ ส่วนใครที่รอซื้อของถูกนะครับให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมานะครับแล้วเอ่อเปิดซื้อ buy ขึ้นไปนะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญครับสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่หกครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยนะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้อยู่นะครับทองคำก็ยังมีลุ้นขึ้นต่อได้อีกนะครับแล้วถ้าเกิดมันทะลุราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญได้ด้วยโอเคเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ก็กลับมาทำงาน แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันบังเอิญหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญลงมาได้รอบนี้นะครับทองคำเนี่ยน่าจะกลับลงไปลึกพอสมควรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต้นๆฉะนั้นแล้วถ้ามันหลุดลงมาได้ครับยังไงก็ชะลอการเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปรอซื้อตามแผนที่ให้ไว้จะปลอดภัยที่สุด มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลง นะครับหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญ หลุดลงมาได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญครับหลุดลงมาได้ครับมารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญหลุดลงมาได้ครับมารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ ข้อที่สี่นะครับหมายสุดท้ายนะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญครับ หลุดลงมาได้ครับ มารอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลย แล้วก็ข้อ ห้า ครับ ขีดเส้นใต้กับชาวเหวนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ไม่ผ่านราคานี้นะครับ ชาวเหวยังมีหวังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ย มัน หลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้ด้วยเนี่ยนะครับ ชาวเหวเนี่ยเตรียมโห่ร้องดีใจได้เลยครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยน่าจะลงไปลึกทำให้ท่านเนี่ยสามารถหลุดออกจากเหวได้ แต่ถ้าเกิดกลับกันเนี่ยทองคำทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ท่านต้องคง วางแผนแก้ไขพอร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คงมีแค่นี้ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยละกันนะครับ ทองคำเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ ท่านจะเล่นฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ให้จำจุดเปลี่ยนเทรนของแต่ละข้างให้ดีนะครับ เพราะถ้าเกิดมันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ มันก็จะวิ่งกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วอาทิตย์นี้ครับ อาจารย์เติ้งครับ ขอหน้าด้านครับ เลือกเล่นฝั่งขายเปิด sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ ก็เล่นขาย sell อย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับ ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญขึ้นไม่ได้ ก็แค่กลับหน้าเล่นครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปนะครับ ไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้มันวิ่งกันยาวๆอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าขาดทุนแล้วคุณพลิกเกมทันนะครับ ท่านก็ตีกำไรกลับคืนกลับมาได้เหมือนกันนะครับ อาทิตย์นี้ชิวๆครับ เล่นตามแผนไปเลยนะครับ ยังไงก็ฟันกำไรเห็นๆอยู่แล้ว จบสำหรับ Goldspot นะครับ มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะ ผมพูดให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่ากรอบทองคำของทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ทองคำเนี่ยวิ่งทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ก็วิ่งกันต่อยาวๆ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ส่วนเป้าหมายกำไรต่ำสุดครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะครับ ที่รอเปิดซื้อ buy อยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าราคาทองคำแท่งเนี่ยนะครับ มันทะลุ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ทองคำจะมีแรงซื้อต่อนะครับ ท่านเปิดซื้อ buy ตามไปเลยครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปด พันหนึ่งร้อย ข้อที่สองครับ ถ้าทองคำทะลุ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้อีกด้วยครับ ก็เปิดซื้อตามไปอีกครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท และข้อสามครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาครับ แล้วดักรอซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ ทั้งสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ส่วนใครที่รอเปิดขาย sell อยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ จับตามองราคาที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ ถ้ามันหลุดลงมาได้นะครับ เปิดขาย sell ตามลงมาเลยครับ ทองคำจะลงต่อแล้วไปปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ข้อที่สองครับ จับตามองครับที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทครับ ถ้าหลุดลงมาได้ครับ ก็ทองคำก็จะลงต่ออีกนะครับ ก็เปิดขายตามไปครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell ต่อนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะลงต่อไปถึงราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ก็ปิดกำไรตรงนี้แล้วก็จบครับสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ โอเค อาทิตย์นี้ก็คงมีแค่นี้แล้วนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะกลับเข้ามาเป็นคลิปเฉพาะกิจให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมมีคลิปพิเศษเข้ามาครับ ท่านจะได้ติดตามแล้วก็ได้ฟังก่อนใครนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ ก่อนเที่ยงครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ